ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ วิชานี้ก็คือวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขออนุญาตนะคะ อัดคลิปสอนนะคะนักเรียน เนื่องจากคุณครูติดภารกิจนะคะ ภารกิจด่วนเนาะ <coughs> อ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำงานกันในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งคุณครูจะอธิบาย แต่ว่าคุณครูจะไม่ได้พาทำนะคะ เพราะคุณครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ อันแรกเลยเนาะ เราเตรียมแบบฝึกนะคะ แบบฝึกทักษะรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะ เล่มสีขาวนะคะ เล่มสีขาวของเรามานะ ถ้าใครยังไม่ได้เตรียมนะคะ กดหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ กดที่ปุ่ม Space Bar ปุ๊บหนึ่งครั้ง เดี๋ยววิดีโอนี้หยุดนะคะ แล้วนักเรียนไปเตรียมแบบฝึกมานะคะ อ่ะ ส่วนใครที่เตรียมมาแล้ว เปิดไปที่หน้า เอ่อ สามสิบแปดนะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบแปด ได้เลยนะคะ หน้า สามสิบแปด นะ โอเค หน้า สามสิบแปด นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบแปด อ่ะ เราจะเจอกับบทที่หก อ่ะ งานเลี้ยงชมรมกับขนมเจ้าปัญหา ซึ่งเรานะคะได้เรียนไปเนื้อหาของบทที่หกอ่ะกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมคะ สัปดาห์นี้เราก็เลยจะมาทำแบบฝึกกันนะคะ ซึ่งครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เล่นตอนท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนของเรานี่แหละเนาะ อ่ะ มาดูนะคะ บทที่หก หน้าที่ สามสิบแปด นะคะ ชื่อว่า งานเลี้ยงชมรมกับขนมเจ้าปัญหานะคะ อ่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ แสดงลำดับขั้นตอนการค้นหาและการแก้ปัญหาอย่างง่าย อ่ะ การค้นหา ค้นหายังไง เดี๋ยว เดี๋ยวครูเปิดอันนี้ให้ดูก่อนนะคะ แป๊บแป๊บนึงนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะคือหนังสือนะ นักเรียนไม่ต้องเปิดกลับไปดูหนังสือของตัวเองนะ ครูยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ คำสำคัญของบทนี้ก็คือการคิดอย่างเป็นระบบนะคะ แต่ว่าจุดประสงค์เขาบอกว่าแสดงลำดับขั้นตอนการค้นหาและแก้ปัญหาอย่างง่าย อ่ะ แบบฝึกหัดท้ายบทนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันคิดช่วยกันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไปเขียนลงในสมุดนะคะ นักเรียน อ่ะ ดูนะคะ เขาบอกว่าให้ค้นหาตัวเลขต่อไปนี้แล้วบอกวิธีการค้นหา เลขแรกคือเลข แปดสิบแปด นะคะ อ่ะไหนมองซิเลขแปดสิบแปดอยู่ตรงไหน อ่ะ เอิ่ม ใครที่หาไม่เจอหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะ อ่ะ ครูเจอแล้วนะคะ เลขแปดสิบแปดอยู่ตรงนี้นะคะ ตามลูกเมาส์ของครูนี้ อืม ตรงนี้คือเลขแปดสิบแปดนะคะ ต่อมา เลขแปดสิบแปดอยู่ตรงนี้นะคะ สักครู่นะคะ โอเค มาแล้วนะคะ เลขแปดสิบแปดอยู่ตรงนี้ อ่ะ ต่อมานะ เลขต่อไปที่เขาให้ค้นหานะคะ คือเลข คือเลขหนึ่งร้อยสามสิบสี่ อ่ะ ช่วยกันหาสิ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อยู่ตรงนี้ค่ะ นะ ต่อไปเลขที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเลขแปดสิบแปด ตัวเลขแรก เราค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการค้นหา แต่พอเป็นเลขหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หรือหนึ่งร้อย เอ่อ ขออภัยค่ะ แต่พอเป็นเลขหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หรือว่าเลขที่สี่สิบเอ็ดเนี่ย เราค่อนข้างที่จะค้นหาได้เร็วกว่าเลขแปดสิบแปด เพราะว่าอะไร สายตาเรานะคะ มันได้ทำการมองแล้วตั้งแต่ตอนที่เรามองหาเลขแปดสิบแปดนะคะ สายตาเราและสมองของเราเนี่ยช่วยกันนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจจำ แต่ว่าตัวเลขที่ผ่านตาเรานะคะ มันก็จะค่อยๆซึมเข้ามาในระบบสมองหรือว่าสายตาของเรานะคะ ซึ่งพอเราหาเลขหนึ่งร้อยสามสิบสี่เนี่ย เราก็จะหาลงมาเป็นขั้นๆขั้นๆแบบนี้นะคะ ตอนที่เรามองหาเลขแปดสิบแปดตอนแรกอะ เราอาจจะมองฟึบแล้วไล่หาเลขแปดสิบแปดเนาะ เขาบอกว่าวิธีการค้นหาบางคนอาจจะมองมาอย่างนี้ มองหาเป็นช่องบล็อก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 แบบนี้ บางคนอาจจะมองลงมาบล็อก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 แบบนี้ บางคนอาจจะมองแบบนี้มาฝั่งแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ บางคนอาจจะไม่ได้ไล่เป็นบล็อกเลย บางคนอาจจะมองเข้าไปแบบกว้างๆเหมือนคุณครูอ่ะ คุณครูมองเลขแปดสิบแปด คุณครูก็หาแบบกว้างๆก่อน พอเจอปุ๊บ เลขต่อไปคือเลขหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คุณครูก็กวาดสายตาลงมา ก็เจอแล้วนะคะ อันนี้คือการค้นหานะคะ ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกันกับแบบฝึกหัดบทที่หก อ่ะ กลับมาที่แบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเรานะ อยู่ที่หน้า สาม สิบเก้า นะคะ กิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง ช้างม้าวัวควายนะคะ คำชี้แจงเขาบอกว่าพิจารณาภาพต่อไปนี้แล้วตอบคำถามด้านล่าง อ่ะ ภาพนะคะ สี่เหลี่ยมนี้นะคะ เขาให้เราพิจารณาแล้วตอบคำถามด้านล่าง มีรูปต้นไม้ มีรูปสัตว์นะ ประกอบไปด้วยช้างนะคะ ม้า วัว ควาย แล้วก็ต้นไม้ นักเรียน ดูคำถามข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ช้าง จำนวนจุดจุดจุดตัว อ่ะ ช้างจำนวนจุดจุดจุดตัว นั่นก็หมายความว่าเขาถามเราว่าช้างอ่ะมีกี่ตัว ให้เราไล่ ทั้งหมดเลยนะ หาภาพช้างสิ ว่ามีทั้งหมดอ่ะกี่ตัว อืม ถ้าใครยังหาไม่เจอ stop วิดีโอไว้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวค่อยไปหาหลังจากที่คุณครูอธิบายจบก็ได้ อ่ะ ต่อมาข้อที่สอง ม้าจำนวนจุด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 ตัว ม้ามีจำนวนกี่ตัว อ่ะ ลองมามองไปในภาพสิ ม้ามีจำนวนกี่ตัว ค่อยๆค้นหานะคะ ต่อมาวัวมีจำนวนกี่ตัว นะคะ วัวมีจำนวนกี่ตัว มีสามอย่างนะคะ ช้างม้าวัว เขาให้หาแค่สามอย่างนี้ ช้างมีกี่ตัวก็เขียนไป ม้ามีกี่ตัวก็เขียนไป วัวมีกี่ตัวก็เขียนไป นะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้ว ไปกิจกรรมที่สองต่อได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เสร็จ สต็อปไว้นะคะ หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน แล้วหาจำนวนนะคะ ไม่ยากนะคะ ข้อนี้แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่านับครั้งเดียวแล้วเขียนตอบเลยนะลูก สมมุติว่าเราหาวัวได้ สาม เราลองนับรอบที่สองดู เผื่อเราจะได้ห้า อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ตรง เราต้องนับอย่างต่ำนะคะ สามรอบนะ นับอย่างต่ำสามรอบ แล้วค่อยเอามาเอาลงมาเขียนในแบบฝึกนะคะ เฉลย เราจะไปเฉลยด้วยกันสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้ให้นักเรียนทำนะคะ ทำนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าครูจะมาเฉลยในคาบนะคะ ถ้าใครใครถูกก็ติ๊กถูกลงไปได้เลย แต่ว่ารอสัปดาห์หน้านะคะ อ่ะ ถ้าเสร็จแล้วไปกิจกรรมต่อไปนะคะ ใครยังไม่เสร็จหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ หยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วทำซะนะคะ ทำให้เรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้วก็กดเล่นนะคะ โอเคนะคะ ต่อมากิจกรรมที่ หกจุดสอง กิจกรรมที่ หกจุดสอง กระต่ายกับเต่านะคะ อ่ะ คุ้นๆไหม กระต่ายกับเต่าเป็นนิทานเนาะ กระต่ายกับเต่านะคะ คำชี้แจงเขาบอกว่า จากภาพพิจารณาจากภาพนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ให้นักเรียนนับว่ามีสัตว์ชนิดใดปรากฏตัวบ่อยที่สุด อ่า ใช้สายตาของเรานี่แหละนะคะ มองเข้าไปในเล่มแบบฝึกของเรานี่แหละนะคะ เขาถามว่าจากภาพเนี่ย นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ให้นักเรียนนับว่ามีสัตว์ชนิดใดปรากฏตัวบ่อยที่สุด มาดูภาพนะคะ ไม่ใช่แค่ภาพเดียวนะ ภาพมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกภาพนะคะ อ่ะ คุณครูจะไม่เฉลยเหมือนกัน นักเรียนต้องนับเองนะคะ แต่คุณครูจะอ่านให้ฟัง ภาพแรกนะคะ ข้อความมันก็คือ ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งนะคะ โอดควรว่าตนวิ่งเร็ว และดูถูกเต่าว่าวิ่งช้า ต่อมาภาพที่สาม เต่าจึงท้ากระต่ายวิ่งแข่ง อ่า ต่อมาภาพที่สี่ สังเกตนะ มีสัตว์ทุกภาพเลยนะ กระต่ายรับคำท้าทั้งสองจึงวิ่งแข่งกัน อ่ะ ต่อมา ระหว่างวิ่งกระต่ายเห็นว่าเต่าตามมาไม่ทันแน่ จึงนอนพักแล้วเผลอหลับไป เต่าวิ่งด้วยความมุ่งมั่นในที่สุดจึงเข้าเส้นชัยก่อนกระต่าย อืม มาดูคำถามนะคะ ภาพมีทั้งหมดหกภาพ คำถามก็คือ สัตว์ที่ปรากฏในรูปด้านบนบ่อยที่สุดคือ จุดๆๆ คืออะไรนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย สิงโต ช้าง หมี กวาง และคูน กระต่าย แล้วก็มีเต่า อืม หมี กวาง ช้าง และคูน กระต่าย เต่า ระหว่างหกตัวเนี้ย อะไรที่ปรากฏให้เราเห็นเยอะที่สุด เราเขียนลงไปนะคะ คืออะไร ปรากฏจำนวนกี่ครั้งนะคะ ปรากฏจำนวนกี่ครั้ง สามครั้ง สองครั้ง หนึ่งครั้ง เขียนลงไปได้เลยนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ มีสองกิจกรรมนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง กับกิจกรรมที่ หกจุดสอง นะคะ มีสองกิจกรรม กิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง กับกิจกรรมที่ หกจุดสอง ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปหน้าที่ สามสิบเก้า กับหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ส่งครูในไลน์กลุ่มเนาะ เดี๋ยวครูจะสร้างโพสต์ไว้ให้ของแต่ละห้องแต่ละห้องนะคะ เวลาส่งนักเรียนเช็คดูเลขห้องดีๆนะคะ ปสองทับหนึ่ง ปสองทับสอง ปสองทับสาม เช็คดูเลขห้องของตัวเองดีๆเนาะ แล้วหลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว คุณครูมีเกมนะคะ มีเกมมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ เกมนี้นะคะ คือเกมค้นหาภาพนะคะ เล่นแบบออนไลน์ในโทรศัพท์ก็ได้ ใน iPad ก็ได้ ในคอมก็ได้นะคะ อามาดูกัน อ่ะ เจ้าเกมค้นหาภาพตัวนี้นะคะ เมื่อนักเรียนได้ลิงก์ไปนะคะอ่ะเดี๋ยวครูลองเข้าใหม่แล้วกันนะคะ จะได้เข้าเหมือนกันอ่ะได้ลิงก์ไปคลิกลิงก์ปุ๊บ มันก็จะโหลดมาหน้าแบบนี้นะคะ อันดับแรกอาจจะมีโฆษณานะคะ ให้เรากด skip หรือว่ากดกากบาทออกไปอ่ะมาดูนะคะ อ่ะอันนี้เข้ามาแล้วนะคะ พอเรากดกากบาทหรือว่า skip โฆษณาไปแล้วเรากด play นะคะ ก็คือเล่น นี่เห็นไหมคะ มันจะขึ้นโฆษณาให้เรากดกากบาทตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด to start นะคะเนี่ย ฟึบ ลองโหลดสักครู่ อ่ะเดี๋ยวครูเปิดจอใหญ่นะ ใครอยากเล่นจอใหญ่คลิกตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหมปรับขยายใหญ่สุดเนี่ยคลิกตรงนี้ฟึบ เสร็จแล้วนะคะ กดปุ่ม play นะคะ ตรงนี้ อ่ะมันก็จะแนะนำนะคะ แล้วก็กด ถัดลูกศรถัดไป มีให้เลือกทั้งหมดนะคะหก หกด่าน แต่ว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ต้องเริ่มอันแรกก่อนนะคะ อ่ะ ฟึบ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เลือกเขาบอกว่าให้เราเป็นนักสืบนะคะ หาของนะ ที่ study room ต่อมานะคะ เรากดสีส้มๆตรงนี้ ปึ๊บ ด่านแรกนะคะ เขามีเวลานับถอยหลังนะ สามนาที นะคะ ตอนนี้เราอยู่เลเวลหนึ่ง ภาพแรก ดาว จำนวนสองอันนะคะ ให้เราหาดาวจำนวนสองอัน อยู่ตรงหนึ่ง สอง ต่อไปนะคะ ลูกบอล นะคะจำนวนสามอัน ตรงไหนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม โอเค ต่อไปอะไรเนี่ย กระเป๋านะคะหนึ่งอัน หนึ่งอัน นักเรียนพยายามทำให้ทันเวลานะคะหนึ่งอันอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ นี่นี่ อ่ะ ต่อมาใบไม้ ใบไม้ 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 ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวครูขอข้ามไปก่อนนะ เอาซองจดหมายก่อน ข้ามได้นะคะ แล้วค่อยกลับมาได้นะ ซองจดหมายมีสองอันหนึ่ง โอ้ยอันหาไม่เห็นอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะคะ ต่อมานะคะ คล้ายๆกับดอกไม้ อยู่ตรงไหนเอ่ย เอ๊ะตรงนี้ ต่อมาผึ้ง ไม่ใช่ผึ้งสิ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ อุ้ย ผีเสื้ออยู่ตรงไหนเอ่ย มีใครมองเห็นไหมเนี่ย อ่า อยู่ตรงหน้าต่างนี่เองนะคะ ฟึบ ต่อมาเป็นหีบสมบัติ ครูว่าครูเห็นนะ นี่ไง ต่อมาเป็นนก นก นก นี่ อ่ะ กลับมากลับมาที่ใบไม้ ตรงนี้ไม่ใช่ เอ้ย เห็นไหมถ้ากดผิดจะมีการลบคะแนนนะคะ ครูโดนลบสองร้อยเลยนะคะ อ่ะ ครูเจอแล้วใบไม้ อืม อยู่ตรงโลกนี่เอง ต่อมาซองจดหมายอีกอันนึง ช่วยหาหน่อยเร็ว อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ครูได้ สกอร์ตามนี้นะคะ นักเรียนพอเล่นจบด่านนี้แล้ว เราสามารถเปิดด่านถัดไปได้เห็นไหม ฟึบฟึบฟึบอาจจะมีโฆษณาขึ้น มาเล็กน้อยนะ
Service is the cornerstone of existence.
คะเราก็รอเวลานับถอยหลัง เดี๋ยวครูขอข้ามเลยนะ
Underpins is your fintech partner.
โอเค หลังจากที่เรากด skip โฆษณามาแล้วนะคะ ก็จะมาถึงด่านถัดมา ก็มีเวลานับถอยหลังเหมือนเดิม ตอนนี้เราเลเวลสองนะคะ นักเรียนเล่นเลยนะคะ เล่นให้ครบเลยยิ่งดีนะคะ หาของเสร็จแล้วนะคะ คอมเมนต์ไว้ที่ Classroom นะ ใต้โพสต์ Classroom นิดนึงว่า เล่นได้ถึงเลเวลไหนนะคะ เล่นได้ถึงห้องอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์แชร์กันนะคะ แชร์คุณครูเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปอ่านนะคะ แชร์เพื่อนๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะคะ เกมตัวนี้เนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอวิดีโอนี้นะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ